เริ่มจะเบียดกันตั้งแต่ยกแรกเลยคู่นี้ ขวากับขวาครับ ขยับเข้าไปหา สุรินทร์เก่งหมัดขวานั่นเลยนะครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ด เพชรน้ำหนึ่งนี่ก็รู้นะครับว่าอาวุธของสุรินทร์นั้นแรงอยู่แล้วไม่ประมาท มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็ออกแข้งขวา สุรินทร์ไม่สนนะครับยังคงขยับไปเรื่อยมีแข้งขวาโต้คืนเหมือนกัน เกมทำท่าจะเดือดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับตอนนี้
เล็กกว่าเลยครับลงทุนครับเดินเข้าหาเตะขวาไปก่อนครับ สุรินทร์ น้ำเงินสุรินทร์แดงชุมพรซ้อมระยองครับ วันนี้ส่งเข้าประกวด2คนนะครับของคุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ครับ คนแรกแอดเทวดาก็เข้าป้ายไปแล้วครับโอ้โหแข้งซ้ายมาสักครู่ครับซ้ายหน้าเตะเข้าท่อนแขนเลยครับต้องมีสะเทือนกันบ้างเลยครับแข้งเมื่อกี้ครับ แข้งขวาครับ เตะคืนเหมือนกันครับเอาสิ
ไม่มีตกใจนะครับนิ่งจริงๆ โต้คืนทุกเม็ด สุรินทร์เบียดเข้าไปออกแข้งขวา เตะขวาต่อยขวาแล้วครับอาวุธแรงเพชรน้ำหนึ่งนี่แข้งก็มีนะครับวงในนี่ ดูจะได้เปรียบเลยแต่ตอนนี้ยังไม่เร่งนะครับเพียงยกแรกเท่านั้น ยังคงดูเชิงแลกแข้งเงินป่าปลายแต่สุรินทร์นี่เล่นหนักๆทุกดอกเลยนะครับแข้งขวานี่ออกสวยๆ2ดอกแล้วครับ เพชรน้ำหนึ่งก็มีแข้งซ้ายนะครับมวยขวานะครับแต่ตีนหน้าออกแม่นนะครับซ้ายนี่โอ้ออกแรงใช้ได้เลยครับ
หมัดขวาครับกระแทกเข้าไปเต็มใบหน้าเลยเลยครับ หมัดขวาของสุรินทร์ โอ้เตะขวาครับแหมชักจะมีแดงๆเหมือนแล้วกันเหมือนกันแล้วนะครับสีข้างด้านซ้ายของเพชรน้ำหนึ่งเตะขวาอีกที
ไทยครับฝ่ายแดงกับสุรินทร์ สส.ปกรณ์ครับน้ำเงิน122 ปอนด์เท่ากันครับ
วันนี้ดูว่าเนื้อตัวนี่มาดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโอ้โหแน่นปึกด้วยกัน สุรินทร์ก็ ยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิม อาวุธเริ่มจะจุกจิกมากขึ้นนะครับ มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้เพชรน้ำหนึ่งแล้วก็มีแข้งขวาแต่ว่าโดนแข้งขวาของสุรินทร์อีกแล้วนะครับไปตั้งรับต้องเยอะๆก็ไม่ได้นะครับต้องขยันออกอาวุธเหมือนกัน ดูว่า3 4 5ไปแล้วนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่วงในถึงจะเริ่มทำงานครับ
ดูครับสุรินทร์เป็นฝ่ายขยับแล้วครับพยายามจะเปิดเกมครับแต่ว่ายังไม่เปิดแบบเต็มตัวครับ เขาเรียกว่าแอบคบครับ ไม่ได้เปิดเกมแบบเต็มรูปแบบครับค่อยๆขยับเข้าไปครับถีบนำเข้าไปครับสุรินทร์
เพชรน้ำหนึ่งนี่นะครับเริ่มจะออกมีก้านคอสลับเหมือนกันนะครับโอ้โหเห็น วันนี้นักชกในรายการนี้รับไปคนละหมื่นแล้วนะครับ สุรินทร์เบียดเข้าไปนี่แหละครับหมัดโอ้ยเอาแล้วครับเริ่มจะเตือนไปแล้วนะครับหมัดขวาตรงๆ
เผลอไม่ได้ครับนี่ครับศอกซ้ายคืนมาเหมือนกันครับเพชรน้ำหนึ่ง ไม่ยอมโดนฟรีๆครับ ยืนใกล้ๆสุรินทร์ถีบครับถีบจิกไปที่หน้าขาครับเพชรน้ำหนึ่งถีบคืน เอาละครับเริ่มเข้มข้นแล้วครับ ต่างคนต่างไม่ยอม นี่ครับโยนเข่าขวาแต่ว่าโดนแข้งขวาสวนขึ้นมาเหมือนกันครับคนละทีครับ เจ้ากันไป
น่าสนใจอีกแล้วครับคู่นี้ครับ คู่ส่งท้ายโอ้โหเดี๋ยวดูครับเฮี้ยนหรือเปล่าอาถรรพ์เกิดหรือเปล่าครับ จะทำแต่ว่าโดน ทีบฉากเอาตัวรอดออกมาก่อนครับสุรินทร์ครับจากจังหวะเมื่อสักครู่ครับแข้งซ้ายของเพชรน้ำหนึ่ง
ดูครับซ้าย
โต้คืนด้วยแข้งเหมือนกันครับสุรินทร์
เป็นมวยทางเดียวกันครับแต่ว่าเน้น แข้งหน้าตีหน้าครับ ซ้ายก่อนครับออกแล้วถึงก็อุ้ยดูสุรินทร์ครับ ออกมาแล้วตามด้วยแข้งครับชุดนี้สวยครับ
โอ้วัดกันที่ทั้งอาวุธแล้วก็วัดกันที่
จังหวะด้วยนะ
ถึงฝีมือจังหวะเลยครับคู่นี้ครับ
นี่ครับ ถีบมาถีบกลับครับ ภาษามวยเขามึงทีกูทีแล้วครับแม่สุรินทร์โอ้ยโอ้ยดิ้นเลยครับโอ้โหมันจี๊ดครับแม่
เฮ้ย วันนี้อะไรแปลกๆเยอะมาก
จบเกมเลยครับโอ้โห
<laughs>
ยกที่2เท่านั้นเองครับ โอ้โหเสี่ยสุรัตน์กระโดดขึ้นเวทีครับสะใจครับโอ้โห
ภาพช้าด่วนเลยครับ
เต็มแข้งครับดอกนี้ครับมันจี๊ดแล้วครับ
คือเตะแล้วก็ยังเก็บอาการได้แป๊บหนึ่งครับ พอหลังจากนั้น3วิเริ่มจะ แหมไม่ไหวครับ
นี่แหละครับ จังหวะน็อกแบบนี้เหมือนมวยดูภาพช้าครับ ปังโอ้โหเต็มแข้งครับดอกนี้
ยังไม่เป็นอะไรนะ
ดูครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ลองนึกภาพครับมวยสากลระดับโลกเวลาต่อยชายโครงครับ ซี่โครงที่สุดท้ายโดนเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะจี๊ดครับ
จังหวะขยับเข้ามาจะทำพอดีครับแล้วจังหวะแข้งของเพชรน้ำหนึ่งออกไปครับเป็น2แรงบวกนะครับ เนี่ยก้าวเข้ามาปุ๊กเดียวครับโอ้โหเดี๋ยวครับสีข้างซี่โครงอ่อนนะครับ น่าจะจุกเสียดแน่นเฟ้อครับ